สวัสดีค่ะ วันนี้ขอแนะนำนะคะ ของหายากอีกชิ้นหนึ่งนะคะ เป็นหมวกชาวเขาของชนเผ่าผาหมีนะคะ หมวกใบนี้หายากมากๆ เพราะว่าปัจจุบันนี้จะหาคนทำได้ยากแล้ว มันทำยากมากๆเลยค่ะ น้ำหนักของใบนี้นะคะ ประมาณ 2 กิโลกว่าค่ะ อันนี้คือเป็นเครื่องประดับจากเงินเทียมนะคะ ถ้าเป็นโลหะสีเงินนะคะ ทดแทนเงินแท้นะคะ เพราะถ้าเป็นเงินแท้ลักษณะแบบนี้จะใบละเป็นแสนนะคะ อันนี้ก็คือจะยังคงความอัตลักษณ์ของชนเผ่าผาหมีอยู่นะคะ ลายที่เห็นบนแผ่นโลหะสีเงินนี้จะตอกด้วยมือนะคะ ไม่ได้ใช้เครื่องตอกนะคะ ทั้งใบนี้คือเป็น handmade ทั้งหมดนะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีการร้อยลูกปัดนะคะ ร้อยลูกปัด ร้อยลูกปัดนะคะ แล้วก็จะมีประดับด้วยเม็ดเงินนะคะ รอบๆหมวกนะคะ ประดับด้วยเหรียญนะคะ เหรียญลวดลายมังกรนะคะ ใบแบบนี้นะคะ สวยอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ สวยและมีคุณค่าทางวัฒนธรรมนะคะ ต้องสะสมค่ะ